ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นทะเล Gwangalli ในตอนกลางคืน <laughs> สะพานไฟสวยนะคะ แสงไฟสะท้อน สะพานไฟสวยๆ ค่ะ อันนี้เป็นเวลากลางวันนะคะ เป็นช่วงเวลากลางวันที่ เราขับรถเที่ยวชม ทะเล Gwangalli นะคะ
อันนี้เหมือนท่าเรือสินค้า
ค่ะ สำหรับขณะนี้นะคะ เราก็จะอยู่บนสะพานนะคะ สะพานที่เมื่อตอนกลางคืนเราจะเห็นเป็น สะพานไฟสวยๆที่พาดผ่านทะเลไปนะคะ
กวางอารี
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ในขณะที่เราอยู่บนสะพานแล้วก็มองไปยังชายฝั่งนะคะ นี่นะคะเป็นวิวบรรยากาศ
อือฮึ วันนี้มีคนมาเดินเยอะมากเลยทะเล อืม ที่ Gwangalli มี มีคนเดินเยอะกว่า ชองโดทะเลชองโด วันนี้เขาจะมาเที่ยวทะเลกันเยอะ วันนี้เป็นวันหยุด วันเสาร์ โอ้ today Sunday วันอาทิตย์เนาะ Sunday วันอาทิตย์ไม่ใช่วันเสาร์ คนเยอะมาก Gwangalli วันนี้เป็นวันหยุดคนเยอะมากเลย นี่ ทะเล Gwangalli ที่เดิม จะมี คนเยอะมากนะคะ ในช่วงวันหยุด
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ